วันนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางมา service รถ ADV350 ของผมที่ร้าน Raidenforce มาดูกันว่าครั้งนี้ผมจะมา service อะไรบ้าง ร้าน Raidenforce เนี่ยเขาตั้งอยู่ใกล้ๆบางนานะครับ แต่จริงๆร้านเขาเนี่ยอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งติดเขตกรุงเทพมหานครเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยร้านตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ถ้าใครจะมานะครับ ก็ปักหมุดที่ Raidenforce ได้เลยนะ มาไม่ยากนะครับ ติดถนนใหญ่เลย
วันนี้เดี๋ยวผมมา เลือกยางดีกว่า ก็ก่อนที่จะเอารถไปออกทริปกันครั้งหน้านะน้องจ๋ามียางอะไรแนะนำบ้างนะครับตอนนี้
ADV350 ตอนนี้เรามียางหลายกลุ่มค่ะ มีทั้งอเนกประสงค์ ตัวยางสปอร์ต แล้วก็ตัวยางทนทาน แต่ถ้าสไตล์ออกทริปหนูแนะนำเป็นตัวยางกึ่งวิบากค่ะ ตัวนี้จะเป็นของ
อ๋อ
Karoo Street Metzeler ค่ะ สไตล์การขับขี่คือออกทริปอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ปกติเคยใช้งานตัวนี้ไหมคะ
ใช้ประจำเลยครับเมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะขาดตลาดไปใช่ไหม
ใช้ประจำเลย ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะทั้ง
กลับมาแล้ว
สองรุ่นเลยทั้งตัว Roadtec แล้วก็ตัว Karoo Street ค่ะ
อ๋อ
ใช่
งั้นแสดงว่ากลับมานี่คือเป็นยางปีใหม่เลยใช่ไหมครับ
ปีใหม่เลยค่ะพี่มีพร้อมรองรับ
อ่า ก็สำหรับใครที่หา Karoo Street นะครับตอนนี้มาแล้วกลับมาแล้วนะครับแล้วมีแบบตัวอื่นแบบแนะนำบ้างไหมครับตัวอื่น
ตัวแนะนำถ้าเป็นสายยางทนทานก็ที่จะมีแนะนำก็จะเป็น Pirelli ค่ะ Angel Scooter น้องใหม่ค่ะ Euro Grip ตัวนี้ก็มีสายยางสปอร์ตสายยางสปอร์ตก็มีหลายรุ่นเลยค่ะ
อืม
มีทั้ง IZS IRC ค่ะ แล้วก็เป็นตัวสายฟ้าของ Pirelli ค่ะ
แสดงว่านี่มีแบบครบทุกรุ่นเลยใช่ไหมคือจะบอกว่าที่นี่นะครับเขามีเป็นแคตตาล็อกนะครับมันเยอะมาก
ครบค่ะ เราก็จะมีอย่างนี้เลยตัวยางอเนกประสงค์ก็จะมี IRC ค่ะ ตัวยางสปอร์ตก็ยังมีเหมือนเดิม IRC ตัว IZS ค่ะการใช้งานก็อยู่ประมาณ
อืม
15,000 ถึง 18,000 เหมือนกัน ตัวยางทนทานหลักๆของที่ร้านก็จะเป็น Pirelli เลยค่ะ มิชลินยางราคาประหยัดตัวนี้ก็มีค่ะเป็น
อืม
ND Rubber City ค่ะ แล้วก็จะเป็น Euro Grip
อ๋อ งั้นเดี๋ยวรถผมวันนี้น่าจะเอาเป็น Karoo Street
ได้ค่ะ service อย่างอื่นด้วยไหมคะ
ได้เลย โช้คเพราะว่าตอนเนี้ยโช้คขวาผมรั่วเรียบร้อยแล้ว
โช้ค รั่วแล้วเรียบร้อย
พาไปดูโช้คหน่อยครับ
ได้ค่ะ หลักๆที่ร้านก็จะมี 3 แบรนด์นะคะ เป็น YSS ค่ะ Profender แล้วก็จะเป็น Öhlins ค่ะ ถ้าของ ADV350 ถ้าแนะนำปกติบรรทุกของหนักไหมคะ
ก็นิดนึงครับนิดนึง
นิดหนึ่งใช่ไหม ถ้านิดหนึ่งหนูแนะนำเป็นตัว GTX เลยค่ะของ YSS ใช่ GTX ใช่ค่ะ
GTX ใช่ไหมครับ
จะเป็นตัวนี้เลย
อ่า
ราคาก็ 10,900 บาทค่ะ ตัวนี้มี 2 สปริงให้เลยเป็นสปริง firm ที่สำหรับรับน้ำหนักได้ด้วยสปริงแรกจะรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณถึง
อืม
150 ค่ะ ถ้าเป็นตัวสปริง
อืม
firm ก็ถึง 200 เลยสำหรับสายขนของเยอะออกทริปก็ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะ
โอ้ รู้สึกว่าราคาจะพอๆกับ Profender
Profender ใช่ค่ะ Profender ตัว
อ๋อ
X Series ก็จะ 11,900 เหมือนกัน
ใกล้เคียงกันเลย
ใช่ แล้วก็จะมีตัวชุดอัปเกรดโช้คหน้าด้วยค่ะ เผื่อแบบว่าบางคนอยากมาเปลี่ยนโช้คหน้าอัปเกรด
อ๋
ใช่
จัดเต็มเลยตอนที่ผมใช้อยู่ใช้ตัวนี้แหละแต่มันแตกเรียบร้อยแล้วใช่ใช่
ตัวนี้ใช่ไหมแตกเรียบร้อยแล้วต้องเป็นตัวนี้เลยพี่ตอบโจทย์
งั้นอัพ ตัวนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวสปริง2นี่เหมาะสำหรับพี่เลยเพราะว่าพี่บรรทุกของเยอะด้วย
ตัวนี้ปรับได้กี่จุดนะครับ
ปรับได้3จุดค่ะ preload rebound compression ตัว
3 จุด
GTX จะประมาณนี้เลย
อ๋อนี่หน้าตาประมาณนี้แต่อันนี้รู้สึกของอ๋อนี่ของ X-Max
ใช่ค่ะ เป็นของ X-Max ใช่ค่ะ
อ๋อ
ความสูงก็ standard เลยค่ะ445
อ๋อโอเค
ใช่ค่ะ
ได้ อ่ะตัวนี้ก็ได้
เป็นตัวนี้เลยนะ
ใจง่ายเนอะ
ได้ค่ะร้านเราสามารถผ่อนด้วยนะคะใช่10 เดือน 0% เลย
เอาผ่อนได้ด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะสามารถรวมรายการได้ทั้งร้านเลยทำบัตรเครดิตที่ร่วมรายการได้เลยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องของชิ้นเดียวคือเอาหลายชิ้นมารวมกัน
ใช่ค่ะได้ทั้งบิลเลยค่ะ
อ๋อ ไปทางบิลเลยอ๋อดีครับดีดีเรื่องบัตรเนี่ยมีหลายบัตรเลยใช่ไหมครับที่นี่
ใช่ค่ะ ค่อนข้างที่จะควบคุมทุกบัตรค่ะ
โอเคใครอยากลองสอบถามทักเข้ามาก่อนดีกว่าเผื่อใครมี
ใช่ ได้ค่ะสอบถามเข้ามาก่อนได้โทรมาเบอร์หน้าร้านเลยก็ได้ค่ะ
ได้ครับโอเคครับ
ได้ค่ะ
สรุปวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอา2อย่างก็ได้ครับเอาเป็นโช้คอะไรนะ GTX
ได้ค่ะ GTX นะคะแล้วก็เป็นคารุสิหน้าหลังเลยเนาะโอเคได้ค่ะ
อ่ะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
ไปดูช่วง service กันดีกว่า อันนี้ก็เป็นเครื่องมือนะครับที่แบบ ใช้ service นะครับก็คือแบบมีมาตรฐานมากนะฮะ อันนี้โช้คเรานะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนแป๊บหนึ่ง เมื่อก่อนนะครับผมเคยเปลี่ยนยางที่อื่นมานะครับบางร้านก็ขันน็อตจนแน่นมากๆนะครับแบบแน่นไปบางทีก็เอาปืนลมยิงเข้าไปเลยอะไรเงี้ยแล้วพอมาถอดอีกทีก็ถอดไม่ออกนะครับแต่ว่าที่นี่นะครับเขามีเครื่องมือมาตรฐานนะครับทั้งถอดทั้งถ่วงครบเลยนะครับใครที่กังวลว่าล้อจะเป็นรอยนะครับบอกเลยว่ามาที่นี่หายห่วงนะสำหรับผมที่มาบ่อยๆนะครับเพราะว่า service ที่นี่แบบมาตรฐานมากๆรวมถึงมีเครื่องมือที่ ได้คุณภาพรวมถอดถ่วงทุกอย่างฟรีหมดเลยอยู่ในราคายางหมดแล้ว นี่นะครับที่นี่ก็ใส่ตรง mark หมดเลยนะครับสำหรับ ยางและล้อ ไหนๆก็ถอดล้อมาแล้วนะครับนี่เลย ล้างเบรกด้วยเลยนะครับ จริงๆอยู่ในกล้องก็ได้นะ <laughs> อันนี้คือขันประแจปอนเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาจุดนี่ ยังมีรอยแตกเลยนะครับเนี่ย รั่วนะครับรั่วเรียบร้อยตัวนี้ตัวเก่า โอ้ตัวใหม่นะครับนี่ ตัวใหม่กระบอกเขายาวกว่านะ
ใช่
ไอตัวนี้ตัวเดิมปรับไม่ได้เลย ปรับได้แค่ preload นะ อันนี้คือขั้นตอนเซ็ตโช้คใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเราต้องนั่งแล้วก็เหมือนกับใช้น้ำหนักจริงๆอะเนาะ
ใช่
โอเค
ไอ้ นี้มันร้อนที่เรา
อันนี้อ่อนไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับเดี๋ยวต้องกด
กดสปริง
เพิ่มอีกอยากรับน้ำหนักใช่
อ๋อ rebound 30แล้วครับตัวนี้
ใช่ครับเราจะมี30ระดับ
อ๋อ 30ระดับข้างบนก็30เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับส่วนมากก็จะเซตไปค่ากลางให้ลูกค้าก่อนก็จะอยู่บน15ล่าง15
ภาคกลาง option เยอะมากหลายคลิกมาก ครับ ตอนนี้ก็กำลังปรับเซตโช้คกันนะครับ ใกล้ได้ค่าละ ก็เซตตามน้ำหนักที่ วิ่งกันเลยนะครับ เมื่อกี้ได้สอบถามทางร้านนะครับโช้คเราเกิดเสียนะครับแล้วเราต้องเคลมโช้คนะครับโดยการถอดโช้คส่งกลับไปที่บริษัทที่นี่นะครับเขามีโช้คสำรองเป็นโช้คเดิมของรถรุ่นนั้นๆนะครับให้ต้องดูก่อนนะว่าลูกค้าช่วงนั้นเคลมกันเยอะหรือเปล่านะครับนี่แหละผมชอบมากเลยครับเพราะว่าคือที่นี่ใส่ใจเรื่องการ service แบบมากๆเลยนะครับรวมถึงอุปกรณ์มาตรฐานมากนะครับแล้วก็การ service มาตรฐานของแบบเยอะมากๆเลยตอนนี้ที่ร้านผมรู้สึกว่าจะมีพวกแบบอุปกรณ์สิ้นเปลืองนะครับให้ service เยอะมากเลยนี่เช่นนี่สายพานมีทุกรุ่นแล้วนะ ยามาฮ่าฮอนด้ามีหมดเลยผ้าเบรกยังมีเลยเนี่ยมีไส้กรองด้วยไส้กรองอากาศนะครับน้ำมันเครื่องอันนี้มีหลายเกรดนะครับก็มาเลือกได้เลย อุปกรณ์ออกทริปที่สำคัญนะครับเป็น item สำคัญเลยที่จับมือถือนะครับมีโซ่สเตอร์อันนี้สำหรับพวกรถบิ๊กไบค์ละอันนี้พวกน้ำยาล้างหัวฉีดล้างหัวเทียนโอ้เยอะอะ มีแทบทุกอย่างเลยอะ ระหว่างรอรถนะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ชั้น2ดีกว่าชั้น2เนี่ยรู้สึกว่าของแต่งที่แบบใช้ออกทริปครับเยอะมาก ไปดูกันข้างบนนะครับ
ดูข้างบนกันบ้างนะครับ อ๋อนี่ลืมบอกทุกคน ถ้าใครได้มาที่นี่นะนี่เขามีเครื่องดื่มฟรี มี Wi-Fi ฟรีแถมมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนี่ อ่ะไปเราขึ้นข้างบนกันนะครับ
มีกระเป๋านี้ด้วย แชทที่ผมใช้นะครับ Terra TR50 อันนี้ก็เป็นเสื้อกันฝนนะ แต่ว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้ว เป็นเสื้อกันหนาวได้นะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ มี ที่ให้นั่งพักด้วยนะครับ หรือว่านั่งรอรถตรงนี้เลย นี่ แล้วก็สามารถ มาเลือกของดูของได้ คือตอนนี้ของเยอะมากเลย มีทั้งเสื้อกันฝน เสื้อกาด กล่องก็มีนะครับ รวมถึงพวกกระเป๋า accessory ต่างๆ ที่แบบเอาไปใช้ในการออกทริปได้นะ แล้วตอนนี้ของ Forza นี่ผมเพิ่งเห็นนะครับ นี่เขามีตัวที่จับมือถือกับฝาครอบแฮนด์นะครับ มีโม่งขายด้วย โอ้ เยอะมากของ โอ้ มีชิวด้วย ชิว สำหรับวันนี้นะครับที่ร้าน Raidenforce ก็มีประมาณนี้ ตอนนี้นะครับที่ร้านช่วงนี้มีโปรโมชั่นเยอะมากนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะครับ เนี่ยเบอร์ชัวร์อะไรเงี้ยเต็มเลยนะครับ ลองมาดูกันได้เลย <laughs> อยากได้อะไรนี่ที่นี่ครับมีแทบทุกอย่างเลยเนี่ยรวมถึงแหลกท้ายด้วยนะครับ ถ้าใครแบบอยากติดกล่องนะครับเนี่ยมีหมดเลยของตรงของแต่งนะ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันนะครับ บ๊ายบาย